สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าแล้วจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องอันก้องวายุกับน้องคูณเนาะค่ะเนาะ ไม่กีดกันพ่อกับลูก แม่ที่ดีต้องทำแบบนี้ FC ชื่นชมอดีตภรรยาก้องวายุหลังทำสิ่งนี้ เกิดหยังขึ้นเนาะ ทีนี้ยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ คือว่าหลังจาก FC หลายๆท่านเพิ่นก็เรียกร้องอยากให้น้องคูณมารับเชิญโตเกียวมิวสิคเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเพจอีกี้เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นก็ได้โพสต์ยืนยันแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ น้องเอม คุณแม่น้องคูณ ลูกชายก้องวายุตกลงไปตามที่ผู้ใหญ่บ้านบิ๊กฟินแลนด์ที่วัดวารุณเชิญให้ไปรับขวัญหลาน ไปลูกหลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค รายละเอียดรอคุยกับบอสอีกที เพราะบอสทักมาตอบกลับแล้วแต่ยังไม่อ่าน กี้ลาวก็มาโพสต์อันรูปอันทักกับเว้ากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะว่า ไม่ใส่ไข่ข่าวจริงจากวงไพ่ FC หลายๆท่านก็เข้ามาชื่นชมยินดีในแม่น้องคูณเนาะค่ะเนาะ น้องเอมนั่นล่ะจ้ะ ท่านนี้ก็ว่าสุดยอดต้องแบบนี้สิคะ อนาคตย่อมดีกว่าอดีต พ่อแม่เข้าใจกันทำเพื่อลูก อนาคตลูกที่สดใสค่ะ ตัวอย่างของแม่ที่ดีไม่กีดกันพ่อลูก ไม่ตั้งแง่ใส่ฝั่งพ่อ แม่ที่จะพาลูกได้ดีต้องทำแบบนี้ อีกกี้น่ารักแบบนี้แหละ เราถึงรักกี้นะ ขอบคุณนะจ๊ะที่เป็นทุกอย่างให้ FC เรารักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องบิ๊กโตเกียวมิวสิค พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแคนาดาแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย